สองสาเหตุนะคะที่คนไม่เคารพคุณ สาเหตุแรกก็คือเราเป็นคนที่ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นเนาะเป็นคนที่อะไรก็ได้ เป็นคนที่ได้ทุกอย่าง เป็นคนที่ say yes หมดเลยนะคะ เวลาเราอึดอัดใจหรือต้องเดือดร้อนอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามีสิทธิ์เต็มที่100%เนาะในการปฏิเสธนะคะ ไม่ใช่ว่าอมพนำแล้วก็ฝืนทำอะไรไปด้วยความทุกข์ใจอย่างเงี้ย คนแบบเนี้ยมองอีกทีนึงก็เหมือนของตายนะ เราต้องรู้จักปฏิเสธคนให้เป็นยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะว่าอ่ะฉันคิดแบบนี้แหละถูกแล้ว ถ้าเกิดฉันเดือดร้อนไปมากกว่านี้ฉันไม่ไหว ต้องรู้ตัวเองด้วยนะคะ คนแบบนี้คนจะเคารพคุณมากกว่า และคนอีกแบบนึงก็คือคนที่เขามีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ว่าใครจะลากจูงเขาไปทางไหนก็ได้นะคะ คนสองแบบนี้เป็นคนที่คนอื่นจะเคารพคุณมาก แล้วก็ให้เกียรติคุณด้วยนะคะ ถ้าพวกเราอยากมีความสุขนะ ครูคิดว่าควรจะหัดปฏิเสธคนให้เป็นบ้าง แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะสองสิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีความสุขในชีวิตขึ้นเยอะเลยค่ะ